อะไรกินมื้อเย็นในงบหนึ่งร้อยบาทกินอะไรได้บ้างไปด
มื้อเย็นงบหนึ่งร้อยบาทจะกินอะไรได้บ้างไปดูกัน
ู
ยี่สิบเก้าบาท ยี่สิบห้า สิบห้า กินกันเถอะใช้ตะเกียบเรากินปลาก่อนดีกว่าปลาพูดว่าอะไรอย่ากินผมเลย ไม่รู้จะเอาคำไหนว่าเนี่ยอร่อยดี
ผมเอาเนื้อปูสองแล้วก็เนื้อปลาหนึ่งแล้วกันครับ ฟ้ามาสามห่อและแน่นอนมีห่อหมกก็ต้องกินคู่กับข้าวโอ้โหเป็นไงสีสันนะหนึ่งร้อยบาทน้ำลายแตกขอชิมก่อน อืม
อืมสุดยอด ตัวซุปตัวซุป แม็กสู้ไม่ได้ยังไงแม็กก็สู้ไม่ได้คนดูบอกเลยสีหน้าผมหอมมาดูดูให้ชิมให้ชิมให้คนดูชิม เฮ้ย
รสชาติกลางๆแต่ว่าหอมใบตองมาก ไง
พริกคือใส่มันลงไป แล้วก็กินแบบนี่ข้าวอันนี้ได้สูตรมาจากคนญี่ปุ่นรู้จักรู้ไหมญี่ปุ่นจริงญี่ปุ่นบอก อืมอร่อย
อ่า โหพอเติมพริกน้ำปลาเข้าไปยิ่งเด็ดเลย
อืม หมดแล้วนะ เยี่ยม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 
และสุดท้ายเมนูไหนน่าสนกว่ากัน คอมเมนต์เลย